ต้นมะนาวโทรมๆต้นมะนาวไม่ติดดอกออกผล ไม่มีลูก ทำยังไงดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา บำรุง ให้ต้นมะนาวของเราที่ไม่ติดดอกออกผล ไม่มีลูก กลับมามีลูกติดดอกออกผล ด้วยวิธีง่ายๆครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราตัดแต่งกิ่ง ก้านของต้นมะนาวก่อนนะครับ เพราะว่ากิ่งก้านมะนาว มันไม่ติดดอกออกผลอยู่แล้ว เราตัดทิ้งไปเลยนะครับ แต่งกิ่งแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะมา ใส่ปุ๋ยครับ นั่นก็คือปุ๋ยคอกมูลวัวนั่นเองครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราอย่างแรกก็จะมีปุ๋ยคอกมูลวัว อย่างที่สองก็จะมีนี่ครับขี้เถ้าถ่าน แล้วก็ถ่านนั่นเองครับถ่านหุงต้ม อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่ก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับอยู่ในเปลือกไข่ วิธีทำนะครับให้เราบี้หรือนำไข่เปลือกไข่ของเราเนี่ยครับไปทุบ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ในปุ๋ยคอกมูลวัวแบบนี้ ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานี่ครับใส่ขี้เถ้าถ่านลงไป 1 ช้อน ตามด้วยถ่านหุงต้มที่เราทุบเสร็จแล้วนะครับ ใส่ลงไป แบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยไปบำรุง ต้นมะนาวของเรา ให้แข็งแรงติดดอกออกผลก่อนอื่นนะครับ ให้เราพรวนดิน รอบๆโคนต้นมะนาวก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เรา นี่ครับโรยนะครับโรยปุ๋ยคอกมูลวัวหรือว่าปุ๋ยที่เราผสมลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา ตามด้วยผงชูรส1ช้อนสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวกันแล้วนะครับ ใส่ในป๊อกกี้ ปิดฝาเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง หรือว่า 14 วันต่อ 1 ครั้งก็ได้นะครับ จะทำให้ มะนาวหรือว่าต้นมะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ในการบำรุงต้นมะนาวโทรมๆต้นมะนาวไม่ติดดอกออกผล สามารถทำแบบนี้ รับรองมีมะนาวได้กินตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม